สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมาเก็บดอกพุดร้อยมาลัยกันนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับดอกพุดที่เขาร้อยมาลัยนะคะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย เราจะเก็บเฉพาะดอกพุดที่เราได้ขนาดนะคะคือจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นสีขาวดอกตูมพอ สมควรนะคะ ส่วนยังนี้ยังไม่เก็บนะคะ จะรอไว้เก็บพรุ่งนี้นะคะ เราจะเก็บเฉพาะดอก ตูมขาวที่เป็นแบบนี้นะคะ ถ้ากิ่งสูงเราจะต้องโน้มกิ่งลงมาแบบนี้นะคะ ดอกของเขาจะสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ถ้ามีกลีบออกเป็นสีน้ำตาลแดงหรือว่าชมพูเล็กๆ อย่างนั้นใช้ไม่ได้นะคะ เราต้องเก็บขนาดที่พอดีนะคะ และสีของเขาจะต้องเป็นขาวแบบนี้นะคะ ต้องขาวสะอาดจั๊วะเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะเก็บแบบนี้นะคะ เป็นรายได้เสริมนะคะสำหรับ คนที่อยู่กับบ้านว่างๆ สามารถที่จะเก็บ ดอกพุดร้อยมาลัยขายได้นะคะ ตอนนี้ ที่แม่ค้าโทรมาบอกบ้านไร่วังพยอมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือ กิโลละ200 บาทนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ค่ะ ดอกของเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าเรา ว่างงานหรือว่าเราอยู่บ้าน อยู่เฉยๆนะคะ เราสามารถที่จะปลูกพุด ร้อยมาลัยแบบนี้นะคะ เอาไว้จำหน่ายได้นะคะ ราคาถึงจะไม่สูงเท่ากับดอกมะลิ แต่ก็ ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะคะ สำหรับดอกพุด ขออย่างเดียวอย่าให้กลีบเลี้ยงของเขา ออกเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมชัด เห็นชัดไหมเอ่ย เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะคะ ดีก็อยู่เฉยๆ การเก็บก็ไม่ได้ยากนะคะ เราจะหยิบดึงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ปลูกไว้ เป็นรายได้เสริม เราก็จะเก็บแบบนี้นะคะ บางช่อถ้าดกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะหยิบแบบนี้นะคะ นี่ เราก็จะได้หลายดอก ถ้ามันดกนะคะ อันนี้คือ ของบ้านไร่วังพยอมจะโดน คือเป็นสารยาฆ่าหญ้าของไร่ตรงกันข้ามนะคะ เขาจะมาฉีดยาฆ่าหญ้า ในไร่อ้อย ทำให้ดอกไม้ของบ้านไร่วังพยอมก็จะเสียหายนะคะ คือ นี่ค่ะ ดอกก็จะเป็นพวงอย่างนี้นะคะ เราก็จะเก็บเฉพาะดอกที่ตูมพอดีนะคะ ส่วนอันนี้ต้องเอาไว้วันต่อไปนะคะ ถึงจะเก็บได้ เมื่อเราเก็บได้ เราต้องเอามาใส่ถังแช่น้ำนะคะ คือเราจะมีถังแช่น้ำไว้1ใบนะคะ ใส่น้ำไว้เลยนะคะ เมื่อเราเก็บเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอามาใส่ไว้ในถังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อล้างเอายางของเขาไม่ให้ติดกลีบดอก ของกลีบอื่นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นดอกพุดที่สวยงามนะคะ สีขาวสะอาดตานะคะ ไม่มีตำหนินะคะ เราต้องเลือกเก็บเอาเฉพาะดอกที่สีขาวบริสุทธิ์ล้วนๆนะคะ ถ้ามีสีแดงปนเล็กน้อย หรือว่าสีชมพูตรง กลีบ เลี้ยงแบบนี้นะคะ เนี่ย ตรงซอกกลีบนี้นะคะ เป็นอันว่าใช้ไม่ได้นะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมา เก็บดอกพุดร้อยมาลัยเป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะคะ พอค่าขนมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ